คนงานขนของมาอยู่ที่แคมป์แล้วครับ มาอยู่ถาวรนะ มีเตียงมี ที่นอน คนงานโครงการชโนทัยโฮมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ข้าวปลาอาหารอย่างดี วันละ500ต่อ1คนนะครับ เราไม่ได้เอาเปรียบคนงานนะครับให้ราคาเต็มเลย ส่วนผู้หญิงนั้นให้400นะครับ คนขยันนะต้อง ตอบแทนด้วย เงินให้คุ้มค่านะครับไม่ได้ใช้แรงงานคน แบบเอาเปรียบนะครับไม่ดีนะฮะเป็นบาปเป็นกรรมนะฮะ คนเราทำงานก็ต้องการเงินนะครับ ทุกคนก็ต้องการแต่เงิน ฉะนั้นเขาทำงานให้เราเราก็ ให้ตอบแทนกับเขาอย่างคุ้มค่านะครับคนงานของเราก็มี 5-6 คนนะฮะ ก็รับสมัครมาตั้ง นานนะทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ใครทำงานดีก็ว่าไปนะครับใครทำงานไม่ดีก็แล้วแต่ วันนั้นก็มีทะเลาะวิวาทกันไปก็เลยให้ออกไป3ท่านนะครับ ไม่เชื่อฟัง เจ้าของโครงการ ห้ามปรามแล้วไม่ฟังก็ต้องออกไปนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่กับโครงการชโนทัยโฮมนะฮะรับประกัน ความมั่นคงนะครับเพราะว่าโครงการของเรานั้นจะมีต่อชโนทัยโฮม1 2 3เรื่อยๆนะฮะทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เฟสที่1เราวางแผนไว้นะฮะให้ได้แบรนด์ให้ได้มาตรฐานนะครับ เผื่ออนาคตลูกค้าเขาจะได้ เชื่อมั่นนะฮะแล้วก็เชื่อใจนะฮะกับโครงการของเรานะครับเพราะเราสร้างบ้านคุณภาพนะครับ บ้านคุณภาพและมาตรฐานนะครับไม่ได้ทำรวบๆนะฮะรวบเอาแต่เงินนะฮะไม่ได้นะครับ ต้องมีจิตสำนึกด้วยนะครับ อันนี้ก็มานั่งดูแมคโครถมกลบเสานะฮะเราก็ต้องดูนะฮะ กลัวนะฮะว่าเขาจะไปโดนเสาให้เราหักหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราต้องดูให้ละเอียดนะครับต้องคุมงานนะฮะ ทำชุยๆไม่ได้นะครับเพราะเราจ้างมาแล้วนะครับ ฝากติดตามนะครับฝากติดตามกับโครงการชโนทัยโฮมนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ